ทีนี้ แล้ว ทรานส์ฟอร์มมีจุดเด่นอะไรที่จะทำตลาดได้ในตอนนี้ อยากจะบอกทุกท่านว่าเราโชคดีมากๆครับปัจจุบันเศรษฐกิจไม่ดีเลยโดยเฉพาะปีนี้ฝนก็ไม่มีทำให้ภาคเกษตรตกต่ำมากๆตอนนี้เกษตรกรเชื่อว่าไม่มีเงินซื้อปุ๋ยแล้ว และปุ๋ยก็แพงด้วยถูกไหมอันดับแรกปุ๋ยหนึ่งกระสอบ นะครับ ผมว่าทรานส์ฟอร์มขวดหนึ่งใช้ได้มากกว่าเยอะนะครับอ่ะข้ามไปแล้วน้ำหนักเป็นไงไอ้นี่กระสอบหนึ่งแบกไหวไหม ห้าสิบกิโล มีมอเตอร์ไซค์ก็ทุกแทบไม่ไหวแล้วแต่ทรานส์ฟอร์มเป็นไงครับ ขวดเดียวพกใส่กระเป๋าไปก็ได้ ง่ายกว่ากันไหมอะไรก็ง่ายขนส่งก็ง่ายการตลาดก็ง่ายวันนี้คนจะมาซื้อปุ๋ยซื้อไม่ได้แล้ว มันหนักอ่ะมันทุกข์ลำบากนะครับอ่าต่อไปครับขนส่งเป็นไง จะสั่งไปใช้สักสิบไร่ สิบไร่ต้องใช้เป็นตัน ถูกไหมรถปิกอัพคันหนึ่งอ่ะทุกแต่ทรานส์ฟอร์มเป็นไงครับสิบไร่เหรอ สูตรหนึ่งสูตรสองบวกกันใส่กระเป๋าก็ได้แล้วสิบไร่ ง่ายกว่ากันไหมแถมไอ้นี่กินเจ็ดวันนะกว่าจะส่งถึงลูกของเราเป็นไง แป๊บเดียว ไม่เกินเจ็ดชั่วโมงลูกไม่ร่วงแล้วถูกไหมง่ายกว่ากันไหมอย่างนี้ขายได้ไหม เออเอาต่อไปครับราคาต่อหน่วยมองไม่เห็นน่ะ ปุ๋ย เออปุ๋ยกระสอบละแปดร้อยถึงพันกว่า เออแปดร้อยถึงพันห้าแปดร้อยนี่ธรรมดาเลยนะ ถ้าเป็นแบบเนี้ยบเนี้ยบนี่พันห้านะครับ ใช้ได้ประมาณกระสอบหนึ่งหว่านได้กี่ไร่ กระสอบหนึ่งประมาณไร่เดียว นะครับแต่ทรานส์ฟอร์มเราเป็นไงครับขวดหนึ่งได้ห้าไร่ เออถ้าปุ๋ยตันหนึ่งปาไปหมื่นกว่าไอ้นี่เท่าไหร่ครับพันหกต่างกันไหม ต่างกันมีเปรียบเทียบพื้นที่ในการใช้ปุ๋ยเป็นไงครับหนึ่งกระสอบไม่เกินสองไร่ เต็มที่แต่ทรานส์ฟอร์มหนึ่งขวดเป็นครับห้าถึงสิบไร่ ง่ายกว่ากันไหมระยะเวลาอ่าต่อครับ ระยะเวลาในการใช้อันนี้สุดยอดมาก แล้วในการใช้ถ้าเป็นปุ๋ยต้องรออะไรครับ รอฝนถ้าไม่มีฝนหว่านไปก็ทิ้งเปล่าเอาเงินไม่ทิ้งอ่ะหว่านไป ไม่ทิ้งเปล่านะคลุกดินให้เราด้วยนะ ไม่ซื้อปุ๋ยลืมบอกว่าไม่เอาดินเอาดินบวกๆอีกแล้วก็ซื้อไปแล้วไปหว่านเสร็จไปครับไม่มีฝนไม่มีประโยชน์เลยนะครับแต่ของเราเป็นไงครับไม่ต้องรอฟ้ารอฝนฉีดตอนไหนเข้าตอนนั้นไม่มีฝนก็กินได้ดีไหม อ่านี่ระยะเวลาในการใช้ถ้าวันนี้ท่านขายปุ๋ยกระสอบนะผมจะบอกว่าขายไม่ได้เท่าไหร่หรอกมีอยู่แค่สี่เดือนแค่นั้นนะที่ขายได้เพราะไอ้สี่เดือนไอ้ที่เหลือทั้งหมดไม่มีฝนไม่มีใครซื้อแต่ถ้าทรานส์ฟอร์มไงครับ ทั้งปี ทั้งปี ไม่ต้องรอฝนเลยรวยไหม เออขายได้ตลอดเวลาทุกๆเดือนเลยนะครับอ่ะข้อที่เจ็ดวัตถุดิบในการผลิตนี่เคมีล้วนๆเคมีล้วนๆเอาเคมีมาทิ้งในสวนเราเอามาทำไม สู้ไม่เอามาจะดีกว่าถูกไหมเออแต่ของเราเป็นครับเป็นออร์แกนิกสังเคราะห์อย่างเดียวอ่าสังเคราะห์อย่างเดียวนะครับ การเก็บรักษาเป็นไง ถ้ามีบ้านหลังเล็กๆเก็บไม่ไหวหรอกปุ๋ย เจอไปห้าตันไม่มีที่นอนแล้ว ถูกไหมครับแต่ของเราเป็นไงครับ ห้าขวดเอาไว้หัวนอนยังได้เลย เห็นไหมนิดเดียว เยี่ยมไหม เออนะครับลักษณะการใช้ ถ้าเป็นปุ๋ยเม็ดเป็นไงจะหว่านคนสองคนช่วยกันโอ้โหทั้งวันนะครับมีห้าไร่นี่หว่านทั้งวันเลยของเราคนเดียวเองครับฉีดพ่นห้าไร่แป๊บเดียวเสร็จง่ายกว่ากันไหมครับง่ายกว่ากัน เดี๋ยวนี้มีปัญหาเรื่องแรงงาน เมียนมาก็ไม่มาแล้วกัมพูชาก็กลับบ้านหมดแล้วเราจะจ้างใครก็ทำเองไงตอนนี้เกษตรกรเราบอกว่าวันนี้ง่ายมากเคยหว่านปุ๋ยสี่คนทรานส์ฟอร์มคนเดียวฉีดเลย ประหยัดไหมประหยัดค่าแรงไหมครับเรียกว่าลดต้นทุนเกินเท่าตัวนะครับอ่าต่อไปครับ นี่ต้นทุนค่าใช้จ่าย ปุ๋ยเคมีหว่านสิบไร่กระสอบละแปดร้อยสิบไร่ใช้สิบกระสอบ แปดพัน ถ้าเป็นทรานส์ฟอร์มใช้อะไรครับ ห้าถึงสิบไร่ใช้ขวดเดียว หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ คุ้มไหม แปดพัน เหลือ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ และผลผลิตเป็นไงครับผมเชื่อว่า ไม่แตกต่างอาจจะดีกว่ากันไอ้นี่รออีกรออีกรอกว่าจะกินเสร็จกว่าจะได้เสร็จแต่ทรานส์ฟอร์มแบบฉีดแล้วได้เลยตอนนี้เชื่อมั่นในทรานส์ฟอร์มมากน้อยขนาดไหน เห็นโอกาสไหม กลับไปนอนไม่หลับหรอกคืนนี้ นะ รีออกป๊อกกี้ฉีดกันใหญ่เลย นะ นำตลาดได้สูตรหนึ่งลงไปซื้อเลย เจอต้นไม้ข้างบ้านฉีดได้ทั้งหมู่บ้านเลย ตั้งแต่ต้นซอยยันปากซอยเจอใครฉีดหมด ผมมาแรกๆผมทำเกษตรจะบอกว่านะครับผมก็ไม่เชี่ยวชาญด้านอื่นเนาะผมเชี่ยวชาญเฉพาะผลไม้ผมไปทางภาคอีสานผมก็งงเหมือนกันนะไม่รู้ทำอะไรไปปาล์มก็งงเหมือนกันพอทำนานๆเข้าก็ได้ประสบการณ์พอต่อไปผมคิดว่าง่ายมากเวลาเราคุยกับเรื่องแบบนี้เขาเรียกเรื่องจำเป็นนะครับระหว่างต้นไม้กับคนเนี่ยผมเชื่อว่าเราเห็นต้นไม้มากกว่าคนนะเวลาขับรถเห็นไหมครับซ้ายก็ต้นไม้ขวาต้นไม้ผมเคยคุยนะบอกว่าเฮ้ยลูกค้าเราเยอะมากเลยซ้ายก็ต้นไม้ขวาต้นไม้ลูกค้าทั้งนั้นเลย แถมลูกค้าเราเนี่ยไม่บ่นสักคำ ให้อะไรกินหมดแต่คนจ่ายนู่นมีคนจ่ายให้ แล้วพอไม่จ่ายไอ้นี่แกล้งตายนะแกล้งป่วยด้วยนะยังไงก็ต้องซื้อเราเราคิดว่าเรารวยแน่เลยถ้าเรามีของดีอย่างนี้แล้วก็ปรากฏว่าเป็นตามนั้นจริงๆผมทำทางด้านเกษตรเรียกว่ารับรายได้เดือนละเป็นล้านบาทนะนะครับแต่ที่ป๋าบอกแหละเขาปิดไปซะก่อนแต่ของเราไม่เกี่ยวเนาะของเราแบบทำเต็มที่เลยเชื่อว่า ทรานส์ฟอร์มออกมานะจะทำให้ทุกคนเนี่ยประสบความสำเร็จได้มากกว่านี้นะครับนี่คือเบื้องต้นในการที่เราจะรู้ข้อมูลเบื้องต้นสำหรับทำ ทรานส์ฟอร์ม แต่โอกาสต่อไปเดี๋ยวก็ค่อยเจาะลึกกันทีละเรื่องนะทีละเรื่องทีละเรื่องเชื่อว่าไม่เกินเดือนนี้เดือนหน้าทุกคนก็จะเก่งเรื่อง ทรานส์ฟอร์ม หมดดีไหมนะครับก็เดี๋ยวเจอโอกาสต่อไปครับสวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่ตีด้วยครับ